จ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาทำคลิปขายของให้ดูจ้ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดี จะทำคลิปขายของให้ดูว่าขายอะไรได้มั่ง มีเสื้อผ้าชนิดไหนที่ขายได้ราคา ขายไม่ได้ราคา ก็พอดีมีน้องคนหนึ่งอะจ้ะ คอมเมนต์ถามมาว่าพี่เดี๋ยวนี้ทำไมไม่ทำคลิปขายของให้ดูเลย ทำคลิปขายเสื้อผ้าสวยๆให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยจ้ะ ก็เลยจะมาทำให้ดู ก็ของก็ขายได้ทุกวันเลยจ้ะ วันละตัวสองตัว บางวันก็ขายได้เยอะหน่อย ก็ขายได้เรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่าเสื้อผ้าแบบไหนขายได้ราคา เสื้อผ้าแบบไหนขายไม่ได้ราคา ก็บางทีมันก็บางครั้งก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ บางครั้งลูกค้าต่อมาถูกๆก็รับก็มีนะทุกคน ถ้ามันเงียบๆมันไม่มีอะไรขายอะเนาะ ก็อยากให้มันแบบมันคึกคักมีเงินเข้ามั่งอะไรก็เขาต่อมาถูกๆก็ขายก็มี ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เสื้อผ้าบางตัวนี่ลูกค้าเขาพอใจเขาไม่ต่อเลยก็มีจ้ะ ขายได้เต็มราคา แต่ก็มีน้อย ส่วนมากเขาจะต่อทุกคน เพราะว่าเราเปิดให้เขา offer ให้เขาต่อรองได้อยู่แล้วไง เขาก็เลยต่อ ต่อมาบางอันก็เราก็ offer กลับเขาก็รับ บางอันเราไม่ offer กลับ เรา decline ไปเลยก็มี เพราะว่าถ้ามันต่อถูก ถ้ามาต่อถูกเกินไปเงี้ยเราก็รับไม่ไหว เราก็ decline ไปเลย ไม่อยากไปเสียเวลาต่อรองอะไรเงี้ยจ้ะเดี๋ยวให้ดูว่าอะไรขายได้มั่งจ้ะ จ้ะทุกคนเดี๋ยวเข้ามาให้ดูใน eBay หลัง eBay ใหญ่เลยจ้ะ ในจอคอมพิวเตอร์เลยจ้ะ จ้ะหน้าเขาก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ อันนี้มีขายได้แล้วตัวหนึ่งยังไม่ได้ ship เมื่อเช้าได้ ship ไปแล้ว อันนี้ทำคลิปตอนเย็นนะจ๊ะ เพิ่งขายได้ตัวหนึ่งยังไม่ได้ print เลยไปปริ้น วันนี้ขายได้ตัวหนึ่ง จริงๆขายได้สองตัวแต่ตัวหนึ่งขายแต่เช้าปริ้นส่งไปละยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งเขาจ่ายเงินช้า นี่จ้ะมันก็จะมีสถิติให้ดูทุกคนเห็นไหมสถิติว่าแต่ละวันเราขายได้กี่ตัวได้เงินเท่าไหร่อย่างเงี้ยจ้ะจะมีวันหนึ่งขายได้200กว่า ถือว่าเยอะแล้วจ้ะเพราะว่าสินค้ามีไม่เยอะมีแค่300กว่าชิ้นแต่เดือนหนึ่งก็ขายได้3,000กว่า ถ้า90วันก็ขายได้8,000 8,900จ้ะแต่เดือนที่ผ่านมานี่ขายได้เยอะอยู่8,900เดือนนี้ขายได้3,300อันนี้รวม shipping label แล้วนะจ๊ะจ้ะตอนนี้เกรดดีอยู่จ้ะ top rate <laughs> ขาย top rate จ้ะเขาก็มีสถิติให้ดูหลังบ้านก็จะเป็นงี้จ้ะอุ้ยภูมิใจตัวเองมากทุกคนดูนี่30วันได้เตอได้48 positive <laughs> not negative เลยจ้ะภูมิใจตัวเองนี่โชว์หน่อยจ้ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูออเดอร์ ให้ดูสินค้าที่ขายไปเมื่อ2-3วันที่ผ่านมาเนี่ยจ้ะที่แพ็คส่งไปเมื่อเช้า นี่จ้ะอันนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์ก็เพิ่งอันนี้ยังไม่ได้ส่งตัวแรกเลยจ้ะเพิ่งขายได้เมื่อเช้านี่เอง อันนี้เป็น แคทเธอรีน plus size เขาต่อมา12เหรียญก็ขายไปจ้ะแบรนด์นี้ก็ขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่หรอกนี่จ้ะ12เหรียญรวมชิปปิ้งก็18เหรียญ แล้วมันเสื้อมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกก็เลยให้เขาไป12เหรียญจริงๆจะกะจะขายสัก16เหรียญ17เหรียญนู่นแหละ เนี่ยตัวนี้ได้ราคาจ้ะเป็น Lilly Pulitzer อันนี้มันเป็น Lilly Pulitzer ที่ว่า มันเป็นอะไร anniversary นะจ๊ะ 20 year anniversary คือเสื้อแบรนด์นี้ปกติเขาขายแพงจ้ะแต่อันนี้เขาจะขายถูกราคาในป้ายแค่39เหรียญเอง อันนี้เป็น Soft and Surrounding จ้ะทุกคน ขายไป19เหรียญอันนี้เขาไม่ต่อเลยจ้ะทุกคน ลูกค้าถูกใจไม่ต่อเลย แบรนด์นี้ก็ขายได้ราคาจ้ะขายได้ราคาเป็นบางรุ่นบางแบบบางรุ่นก็ขายไม่ได้ราคา อันนี้ถ่ายรูปไม่สวยจ้ะแต่ลูกค้าเขาถูกใจยังไงก็ไม่รู้เขาน่าจะเคยเห็นในภาพที่นางแบบใส่อะจ้ะ เขาก็เลยมาซื้อแล้วมัน plus size ด้วยขายง่าย เรียบๆไม่มีอะไรนี่ตัวนี้ขายไป20เหรียญเป็นเสื้อแบบผ้าลินินนะจ๊ะผ้าลินินเนี่ยจะขายได้ราคาทุกคน จะขายได้ราคานี่จ้ะเอกลักษณ์ผ้าลินิน แบรนด์เจจิวขายได้ตลอดจ้ะถ้าเป็นผ้าลินินขายง่าย ผ้าลินินจะขายได้ราคาด้วย20เหรียญอันนี้จำได้กระโปรงตัวนี้จะซื้อมาตั้งแต่ช่วงที่ เขาลดราคาที่ Marshalls ซื้อมา8เหรียญหรือ6เหรียญจำไม่ได้ขายไป20เหรียญแต่ก่อนตั้งราคาไว้27ขายไม่ได้ลดมา20เหรียญเขาซื้อเลยจ้ะนี่จ้ะ เป็นสีสวยนะจ๊ะสีคล้ายๆสีทอง เป็นผ้าแบบเขาเรียกผ้าซาตินเนาะ มันก็สวยสวยนะจริงๆสีสวยถูกใจเจ้าของด้วยอีตัวนี้ขายไปงั้นเลยจ้ะเนี่ย แบรนด์นี้ไม่อยากจะขายเท่าไรหรอกถ้าไม่มี tag <laughs> ขายยากแล้วก็ขายไม่ได้ราคา Banana Republic จ้ะแบรนด์นี้ พร้อม tag แกจะทุกคนดูยังขายแค่15เหรียญ อันนี้ราคาเสื้อ15เหรียญเขาต่อมาก็ให้เขาไปอ่ะเข้าใจ tag ไอ้นั่นด้วยก็เป็น23เหรียญจ่ายชิปปิ้งด้วย ประมาณนี้จ้ะบางแบรนด์มันก็ขายไม่ได้ราคาหรอก แต่มันไม่ค่อยสวยด้วยเสื้อตัวนั้นนี่จ้ะแบบนี้ก็ขายได้เรื่อยๆขายไป2ตัวแล้วจ้ะ Susan Graver ลายเหมือนกันเดะเลยมีไซส์เดียวกันด้วยขายไปตัวละ15เหรียญตัวนี้สีเหลืองอีกตัวสีฟ้าส่งลูกค้าไปแล้ว ขายไปได้ตั้ง 4-5 วันที่แล้ว นี่ตัวนี้มีเสน่ห์จ้ะทุกคน John Bay แบรนด์นี้ขายไม่ได้ราคาแต่มันมีเสน่ห์ตรงจ้ะ สับปะรดเอามาขายเพราะสับปะรดเต็มนี่เลยจ้ะ ขายไปแค่10เหรียญ อันนี้ก็ J.Jill อีกแล้วอันนี้เป็น J.Jill Pima cotton อันนี้จริงๆน่าจะเป็นของใหม่ทุกคนแต่ว่ามันไม่มีอะไรการันตีลูกค้าว่าอันนี้มันเป็นของใหม่ก็เลยต้องใส่ pre-owned ไปเป็น จ้ะลายพาสลีเล็กๆ โคบี เคยขายพร้อม tag ได้30กว่าเหรียญนะ แต่วันนี้ขายไปแค่15เหรียญ มันไม่มีอะไรแบบการันตีว่าเป็นของใหม่ในจอนี้ อันนี้ จ้ะ วิ่งนี้ก็เพิ่งขาย วิ่งแชมเบรขายไป20เหรียญจ้ะ เป็นเสื้อกระดุมธรรมดาแต่เป็นเสื้อผู้หญิงอะจ้ะ มันจะมีเย็บตรงข้างๆหน้าอก ก็แสดงว่าเป็นของผู้หญิง อันนี้เป็น linen blend cotton ขายไป20เหรียญ รวมชิปปิ้งก็27 LL Bean Wrinkle Free อันนี้ก็ไม่ต้องรีดนะจ๊ะ ขายดีนะถ้าเป็นผ้าอย่างเงี้ยจ้ะ ลาย polka dot น้ำเงิน น้ำเงินกับ น้ำเงินกับไอ้นั่นจ้ะ น้ำเงินกับอะไรนะ โอ้ย ขาว ลืม อันนี้เป็น Champ Woman อันนี้สวยสะดุดตาดีจ้ะ สวยสะดุดใจอยู่ลายใบไม้จ้ะ มันงามนะ ตัวจริงก็งาม แต่ด้วยที่แบรนด์นี้ขายไม่ได้ราคา ขายไปแค่12เหรียญอยู่มาหลายอาทิตย์แล้วก็เลยปล่อยไป จริงน่าจะขายได้ราคาคนนี้นะไซส์ใหญ่ด้วย สวยด้วย แต่ก็ให้ลูกค้าไปแล้วจ้ะมาดูตัวนี้จ้ะ อันนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบยังไงล่ะ เป็นไม่ใช่ของใหม่ จำไม่ได้โพสต์ไปหลายวันหลายเดือนแล้วจ้ะ จริงๆมันเป็นของใหม่ลูกค้าต่อมา35เหรียญรับเขาเฉยเลยทุกคนจริงๆอ่ะ น่าจะได้สัก50เหรียญนะเสื้อตัวเนี้ย ยังไม่ได้อ่ะ ดูดิเพิ่งมาสังเกตว่าตรงนี้มันเป็นของใหม่แล้วตอนลูกค้า offer มาก็ไม่ได้เช็คว่ามันเป็นของใหม่ คิดว่าเป็นของแบบไม่ใช่ของใหม่ก็รับเข้าไป เออพลาดไปแล้ว ขายถูกเกินเนี่ย50เหรียญพร้อมชิปปิ้งมันไม่ใช่แล้วทุกคน จริง ๆ ก็ไปเถอะ ให้เขาไปใส่ อันนี้ก็จูริบูไซส์เล็กไซส์เล็กก็ขายไม่ได้ราคาเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่ามันสภาพมันไม่ใช่ของใหม่เท่าไหร่ด้วย แต่ที่เอามาเห็นมันเป็นไซส์เล็กแล้วมันเป็น bootcut ไงกัน bootcut จะขายดีก็พอกางเกงอะจ้ะจะขายได้ราคาหน่อย จะขายได้ไวหน่อยด้วย ขนาดไซส์เล็กยังขายได้เลยอะแต่สภาพมันไม่ใหม่เท่าไหร่ก็เลยเขาต่อมาก็เอาไป อันนี้ขายได้อีกแล้วจ้ะเจจิวนี่ก็ขายดีนะ หน้าร้อนน่าจะขายแบรนด์นี้ดีนี่จ้ะ plus size ไซส์ 2X ขายไป20เหรียญนะถ้าเป็นเสื้อผ้าที่ลายปักอย่างนี้จะทุกคนนี่จ้ะเป็นปักเป็นอะไรเงี้ยขายได้ถ้าเป็นแบรนด์ Talbot J.Jill อะไรเงี้ยจ้ะถ้าเจอปักงี้หยิบมาเลยจ้ะทุกคนขายดีโพสต์ขายแต่ก็ ขายได้20เหรียญถึง25เลยนะถ้าบางช่วงอะจ้ะบางช่วงก็ขายมาถูกหน่อยอะอันนี้แอนนิเคล เป็นชุดลายผลไม้ลายน่าจะเป็นเชอรี่เนาะ จ้ะมันไม่ใช่ของใหม่ก็ขายไปแค่นั้นแหละจ้ะอันนี้17เหรียญ อยู่หลายวันละก็เราไปปล่อย อันไหนอยู่นานก็ยอมปล่อยนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะหวง นี่ อันนี้ได้ราคาหน่อย อันนี้ตัวสุดท้ายที่ได้มาเป็นเซตเป็นชุดนะจ๊ะที่ไปช้อปปิ้งทีเดียวได้มาหลายตัวนี่จ้ะ Lilly Pulitzer อันที่เป็นผ้า silk ผ้าอะไรจะขายไปหมดแล้วเหลือตัวนี้ตัวเดียว ขายไป35เหรียญ ลายใบไม้ สวยไม่มีตำหนิด้วย35เหรียญถ้า มันก็นี่อยู่นะ แบรนด์นี้ขายได้ราคาทุกคนขายง่ายด้วย เจอรีบรีบเลยจ้ะรีบเอามา <laughs> นี่ถ้าเป็นของใหม่ก็จะได้เยอะ อันนี้ก็ไป35เหรียญก็โอเคแล้วเนาะ นี่แบรนด์นี้ก็ขายได้ทุกคน John Marc John Marc นี่มันเป็นผ้าอย่างนี้จ้ะเขาจะเย็บแบบกระดุมมีลูกเล่นลูกอะไรของเขาเป็นสไตล์ของเขานะจ๊ะ John Marc ก็จะขายได้ราคา อันนี้ก็ขายไป25เหรียญน่าจะใช่25เหรียญ อันนี้ขายไป25เหรียญใช่25ขายได้ราคานะ John Marc อ่ะ อันนี้ Lucky Brand ขายไป17เหรียญ ขายได้ลูกค้าถูกใจ จ้ะสภาพดีด้วย นี่จ้ะก็ให้ดูอันนี้ก็Rachel Zoe อันนี้เป็นผ้าลินินนะจ๊ะทุกคน นี่จะเป็นลินิน plus size สังเกตดูไหมทุกคนที่ขายส่วนมากจะ plus size เน็ตไม่ค่อยแรงอะจ้ะมันโหลดช้ามากเลย ภาพยังไม่ค่อยขึ้น อันนี้ก็J.Jill อีกแล้ว อันนี้เป็น tunic top อันนี้ขายถูก แต่ลายเขาก็สวยอยู่นะ ไม่เลวหรอก ขายไป15เหรียญถือว่าถูก อันนี้ก็Talbot อันนี้ก็ลายปักอีกแล้วเห็นไหมทุกคนนี่ปักตรงแขนเหมือนตัว J.Jill เลยจ้ะสไตล์คล้ายๆกัน อันนี้ก็โพสได้วันสองวันก็ขายได้แล้วจ้ะแต่ขายไป18เหรียญอันนี้ อันนี้ก็Talbot อีกแล้วจ้ะ Talbot ก็ขายดีตลอดนี่ อันนี้ก็ไซส์ X 2X plus size อุ้ยอันนี้ก็สวยเห็นไหมลายเล็กๆอย่างนี้จะขายง่ายกว่าลายใหญ่ๆ ถ้าเป็นเสื้อผ้าลายดอกเล็กๆก็จะทุกคนจะขายดีกว่าเสื้อผ้าลายใหญ่ มีเสน่ห์ ขายไป20เหรียญจ้ะ อันนี้ Fring and Flower Anthropologie จ้ะเป็น แบรนด์นี้ก็ขายได้ตลอดเลยจ้ะทุกคน แต่ไม่ค่อยเจอบ่อยหรอกนานๆเจอที เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วไปได้ชุดเดรสพร้อม tag ขายไป40กว่าเหรียญนั่นสวยด้วย ตัวนี้ขายไปแค่18เหรียญ จ้ะ มันเป็นเสื้อไง จริงๆเป็นของใหม่นะ แต่ไม่มีอะไรการันตีก็เลยขายไปแค่18เหรียญ นี่นี่ให้ดูตัวนี้ อันนี้เป็น Zara ที่ซื้อมาเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วที่ทำคลิปเนี่ยให้ดูเลยจ้ะทุกคนขายไปแล้ว45เหรียญไซส์ M ลูกค้าไม่ต่อเลยกดซื้อเลยนี่เห็นไหมภูมิใจมากภูมิใจเสนอตัวนี้ ขายไป45เหรียญ ลูกค้าไม่ต่อเลยจ้ะ เคยมีคนต่อมา30เหรียญนะแต่ไม่ให้เขารอจนได้45เหรียญนะจ๊ะทุกคน รอจนได้ดีอันนี้ก็ ถือว่ากำไรเยอะจ้ะ เพราะว่าซื้อมาเท่าไหร่นะซื้อมา12เหรียญ ซื้อมา12เหรียญนี่จ้ะมันขายได้ง่ายเพราะอะไรเพราะเป็นรูปนางแบบแบบนี้แล้วทุกคนมันทำให้ขายได้ง่าย ถือว่ากำไรดีทุกคนซื้อมา12เหรียญขายไป45เนาะโอเคอยู่อันนี้จูดี้บลูจ้ะ อันนี้ซื้อมาน่าจะ6เหรียญ7เหรียญนี่แหละ ขายไป28เหรียญ เขาจะมีแรมแฮมตรงนี้จ้ะ ขาตัดบ้านเราก็เรียกขาตัดเนาะ เสื้อผ้าบางทีไม่มีแบรนด์ก็ขายได้ทุกคนแต่มันไม่ได้กำไรมันไม่คุ้มค่าเหนื่อย แต่ถ้าไม่มีอะไรก็เอามา โพสต์ขายไปก็ได้เพราะว่านี่ไม่มีเสื้อผ้าเยอะบางครั้งก็ยอมทำเป็นคนค่าแรงน้อยไปงั้นเลยจ้ะทุกคน จ้ะ ก็จะเป็นนี่แหละหน้า eBay ก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคน จ้ะทุกคนนั่นเลยจ้ะจ้ะทุกคนเลยจ้ะของที่ขายได้ช่วงนี้ก็จะมีทั้งขายได้ราคาได้กำไรเยอะหน่อยทั้งตัวละ11เหรียญตัวละ10เหรียญอย่างตัวไหนขายได้10เหรียญนะทุกคนต้นทุนมาก็ 4-5 เหรียญแล้วหัก eBay แล้วเหลือ3เหรียญคือมันก็ไม่คุ้มแต่ว่าบางครั้งเราก็พลาดซื้อมาแล้วเราก็ขายไปแบบเอาของออกไปได้2เหรียญ3เหรียญก็เอาดีกว่าแบบอย่างนี้เนาะ ก็ปล่อยออกไปก็ดีกว่าเก็บของไว้เนาะเดี๋ยวเอาไปหาซื้อของใหม่เพราะว่าบางครั้งเวลาเราไปช้อปปิ้งนะเราคิดว่ามันก็สวยมันก็น่าจะขายได้บางครั้งมาโพสแล้วไม่มีใครสนใจถ้ามีคน offer มาก็ปล่อยนะทุกคนไม่เก็บไว้คือไม่ค่อยห่วงของเท่าไหร่ อันไหนพอขายได้ก็ขายไปอะไรเงี้ยจ้ะ ก็ถ้าตัวไหนได้10เหรียญ11เหรียญนี่ถ้าหักทุก eBay หักอะไรแล้วก็เหลือประมาณ3เหรียญ2เหรียญก็มีแต่ทุกคนแต่ก็ยอมเพราะว่า ดีกว่าเก็บของไว้ใช่ไหมโอ๊ยเริ่มคอแห้งแล้วคุยเยอะไม่ได้คอแห้งทุกคน อะไรจ้ะ ทุกคนแล้วจำได้มีคนเพิ่งมาถามในช่อง YouTube อยู่ไม่นานนี่เองว่าจะรู้ราคาของราคาแบบราคาชิปปิ้งล่วงหน้าได้ยังไงจริงๆอะราคาชิปปิ้งน่ะส่วนมากจะใส่กะกะเอานะที่ใส่ไปนะจ๊ะแต่ขนาดของแพ็คของอะไรเนี่ยจะใช้แบบเดิมๆไซส์เดิม แต่น้ำหนักส่วนมากจะกะเอาจริงๆของชั่งตาชั่งก็มีนะทุกคนแต่ไม่ค่อยชั่งหรอกยกดูกะกะเอาแล้วก็ คือในนี่จะมีปัญหาเรื่องการชั่งน้ำหนักว่ามันไม่ได้มาตรฐานอยู่นะเพราะว่าส่วนมากจะไม่ชั่งจะกะเอาแบบ underpay ก็มี overpay ก็มีก็แล้วแต่เพราะว่าส่วนมากจะกะเอากะผิดมันก็มีแต่ว่าก็ไม่บ่อยนะเดี๋ยวนี้เริ่มคำนวณถูกกะถูกเลยว่าเสื้อส่วนมากก็จะอยู่ราคานี้ ไอ้เดทถ้าบางอันมันก็จะหนักหน่อยก็ยกดูก็รู้ถ้ามันไหนหนักหน่อยก็เพิ่มราคาไปอีกหน่อย มันก็กะกะเอามันก็ไม่ค่อยมาตรฐานหรอกจ้ะ แต่จริงๆไอ้ที่ชั่งน้ำหนักก็มีแหละแต่ไม่ทำทุกคน ก็เลย ก็ใส่น้ำหนักไปเดี๋ยวเวลาเราคลิกน้ำใส่น้ำหนักเสร็จอะไรเสร็จมันก็จะโชว์ว่าเราต้องลูกค้าต้องจ่ายค่าชิปปิ้งเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน มันก็ นั่นแหละจ้ะ <laughs> นั่นแหละจ้ะก็ทำอย่างนั้นแหละทำ พวก description อะไรนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป๊ะนะทุกคนบอกตรงๆบางทีก็ใส่ผิด ขนาดสียังใส่ผิดเลยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันก่อนที่ผ่านมาน่ะ เจอลูกค้าถามว่าอ้าวใน description เขียนว่า black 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 กับ white patch ใช่ไหมเป็นลาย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  gingham มาจากเขาซื้อเสื้อไป เขาก็ใส่ไป
Okay, last episode.
เสียงลูกป๊อบ ก็ใส่ไปเป็น black white จริง ๆ อ่ะ มันเป็น dark blue เป็น navy จ้ะสี navy เออ แบบเราอยู่ในห้องเงี้ยบางครั้งสีมันเพี้ยนทุกคนดูแบบสี navy ก็เป็นสีดำจนแบบลูกค้าได้รับเขาทักมานี่มัน navy ไม่ใช่สีดำเออ แต่ก็ยอมรับเลยจ้ะว่า มันดูผิดเพราะว่าไปดูอันที่ถ่ายใกล้ๆนะมันเป็นสี navy จริงๆ แต่มองไกลๆมันจะคล้ายๆสีดำเออก็ยอมรับบอกให้เขาส่งของคืนมาสิเดี๋ยวจะคืนเงินให้เขาไม่ส่งเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาจะเอาของ แต่เขาบอกว่าเขาผิดหวังนิดหน่อยเขาอยากได้สีดำแต่มันเป็นสี navy แต่เขาก็โอเค เพราะว่ามันก็สวยเสื้อตัวนั้นมันสวยไงก็ navy กับสีดำก็ต่างกันนิดเดียวใช่ไหมทุกคนเออ แต่เขาก็เอาของแล้วก็เราก็ขอโทษขอโพยเขาไปเขาก็ยอมรับ เขาก็เก็บของไว้ไม่มีปัญหาอะไรเออมันก็มีผิดพลาดกันบ้างทุกคน จ้ะ จากคลิปนี้ก็จะลากันแค่นี้จ้ะทุกคนเสียงแหบเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วจ้ะก็เจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะบ๊ายบายจ้า